สวัสดีครับ วันนี้นะครับพ่อพงษ์จะพามาตอนต้นมะละกอครับ นี่ครับที่อยู่ด้านหลังของพ่อพงษ์เนี่ยนะครับ คือต้นมันสูงนะครับพ่อพงษ์ก็เลยว่าอยากจะตอนให้มันต้นมันเตี้ยลงนะครับ จะได้เก็บกินได้ง่ายนะครับ วิธีการตอนก็ตอนแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราก็จะมาดูอุปกรณ์ในการตอนก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วนะครับ แล้วเราก็มาบรรจุในถุงพลาสติกทำเป็นเบ้าตอนนะครับ เบ้าตอนนี้เราจะทำเล็กหรือว่าทำใหญ่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับต้นมะละกอนะครับ เรามองที่ลำต้นมะละกอ ถ้าลำต้นใหญ่เราก็ใช้ถุงใหญ่นะครับ ส่วนถ้าต้นไหนที่เป็นลำต้นมันเล็ก เราก็ใช้เบ้าที่เล็กลงแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเบ้าตอนนะครับ อันดับที่สองนะครับก็คือ นี่ครับ ไม้นะครับ เอาไว้ตอนต้นมะละกอนะครับ เอาไว้ขั้นกิ่ง เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะทำให้ดูนะครับ คือไม้นี่ก็คือถ้าไม้สั้นหรือไม้ยาวเนี่ยเราก็ดูจากลำต้นนะครับนะครับลำต้นถ้าต้นใหญ่นะครับ เราก็ใช้ไม้ที่ยาวนะครับถ้าต้นเล็กเราก็ใช้ไม้ที่สั้นลงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่ลำต้นมะละกอที่เราจะตอนนะครับ อุปกรณ์ตัวที่สามนะครับ นี่ครับเชือกครับเอาไว้มัดเบ้าตอนนะครับ ติดกับลำต้นนะครับ ใช้เชือกฟางก็ได้นะครับ อันนี้พ่อพงษ์พอดีมีผ้าขี้ริ้วนะครับ อยู่ก็เลยจะเอาผ้าขี้ริ้วเนี่ยมามัดนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็นี่ครับ มีดคมๆนะครับ เอาไว้เฉือนต้นมะละกอนะครับ คราวนี้ก็ตามพ่อพงษ์มาดูวิธีการตอนเลยนะครับ ว่าเราจะตอนต้นมะละกอมีวิธีการตอนยังไงครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาดูต้นมะละกอก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้จุดไหนที่เราจะตอนนะครับ อันนี้พ่อพงษ์จะเลือกจากยอดลงมาถึงตรงตำแหน่งที่พ่อพงษ์ตอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเซนครับ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนนี่แหละครับพ่อพงษ์จะเลือกตรงจุดนี้นะครับ ที่จะที่จะตอนกิ่งนะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการเฉือนครับ นี่นะครับเราก็จะทำการเฉือน มะละกอเข้าไปให้มันลึกนะครับ หนึ่งในสามส่วนของต้นมะละกอนะครับ เรา เราเอาต้นมะละกอเนี่ยนะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับเราปาดลึกเข้าไปหนึ่งส่วนนะครับ เหลือไว้สองส่วนที่ เราไม่โดนปาดนะครับนี่ นี่เราปาดแล้วนะครับ แล้วเราก็เฉือนข้างล่างด้วย นี่ครับ ให้มันเป็น ร่องหน่อยนึง นี่ครับ นี่ครับ เราบากให้มันเป็นร่องแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย บากเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ ใช้ นี่ครับไม้นะครับเป็นลิ่มเนี่ยนะครับ สอดเข้าไปตรงระหว่างกลางที่เราบากนี่เลยครับ นะครับ นี่ครับสอดเข้าไปเลย นี่ครับสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ เอากั้นกลางระหว่าง ต้นมะละกอเนี่ยนะครับที่เราบากเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ นี่ ทีนี้หลังจากเราบากแล้วแล้วก็เอาไม้อ่า ลิ่มมาครับ ไปแทรกระหว่างกลางที่เราปาดที่เราเฉือนนี่แล้วคราวนี้เราก็เอานี่ครับเบ้าตอนเราเนี่ยนะครับ มาปาดตรงกลางนี่เลย นะครับ ปาดตรงกลางแบบนี้นะครับ ผ่าออกครับนี่ คราวนี้พอผ่าออกแล้วนะครับ พอผ่าออกแล้วนะครับ เราก็ใช้นี่ครับเบ้าตอนเราเนี่ยประกบเลยครับ ประกบตำแหน่งที่ที่เรา ที่เรา ผ่าเนี่ยนะครับ นี่ประกบเลย นี่ครับ ประกบตำแหน่งนี้เลยครับ คราวนี้เราเอาเบ้าตอนประกบตำแหน่งที่เราเฉือนแล้วเราก็ใช้นี่ครับ เชือก ครับ ผูกเลย นี่ครับ อันนี้เราก็ใช้เชือกผูกครับ นี่ครับ ผูกให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับ ทีนี้หลังจากที่เรา มัดเบ้าตอนเข้ากับต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาควั่นนะครับควั่นลำต้นเนี่ยนะครับเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยง อของต้นมะละกอครับ ควั่นให้รอบเลยนะครับ เพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงที่จะไปเลี้ยงข้างบนนะครับ เราควั่นให้รอบแบบนี้นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ควั่นข้างบนข้างล่างประมาณหนึ่งนิ้วห่างกันนะครับ นี่ครับ ควั่นรอบๆแบบนี้ พอควั่นรอบๆแล้วเราก็ขูดครับคราวนี้ขูดเนื้อเยื่อเนี่ยออกครับ เนื้อเยื่อมะละกอครับ นี่ครับ เราก็ขูด ขูดเปลือกมะละกอเนี่ยครับ เปลือกมะละกอนั่นแหละหรือเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับ เราก็ขูดออกครับ นี่ครับ ขูดให้รอบเลยนะครับ แล้วก็ขูด ขูด ขูดให้รอบเลยนะครับ ขูดลง ขูดเปลือกมะละกอนะครับ เอาออกให้รอบต้นเลยเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงมัน ที่จะขึ้นไปเลี้ยงข้างบนนะครับ เพื่อให้มันเร่งการแตกราก นะครับให้มันมาหากินในเบ้าตอนเนี่ยนะครับ นี่ครับ พ่อพงษ์ควั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ควั่นกิ่งไอ้ควั่นลำต้นครับควั่นลำต้นรอบๆเนี่ยตัดท่อน้ำเลี้ยงเรียบร้อยแล้วคราวนี้หลังจากนี้นะครับไปประมาณ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี้บางทีก็เริ่มแทงรากมาแล้วนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งนะครับประมาณสองเดือนนี้รากก็จะเต็มนะครับก็จะเป็นสีน้ำตาลคราวนี้เราก็สามารถตัดกิ่งตอน มะละกอต้นนี้นะครับ เอาไปปลูกได้นะครับโดยที่การปลูกเราสามารถเอาไปปลูกใส่ในกระถางนะครับหรือว่าปลูกลงดินก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะครับ เมื่อเราตัดไปปลูกแล้วเนี่ยนะครับต้นมะละกอที่ติดมาก็จะเป็นต้นมะละกอที่เตี้ยนะครับเราก็สามารถเก็บผลผลิตกิน ได้ง่ายนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ